มีคำถามที่ส่งมาหาครูเยอะมากครูขาแม่หนูเป็นคนแบบนี้ค่ะทำไงดีหนูอยากให้เขาเป็นคนไม่บ่นขนาดนี้ค่ะแฟนหนูเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวมากเลยค่ะหนูอยากให้เขาเป็นคนที่คิดถึงคนอื่น การเปลี่ยนนิสัยคนอื่นทำอย่างไรคะครู ครูถามพวกเรากลับแบบนี้ดีกว่าค่ะว่า มีนิสัยอะไรในตัวของเราที่เราอยากเปลี่ยน แล้วจนถึงทุกวันนี้เรายังเปลี่ยนไม่ได้มีไหมคะ คำตอบคือเยอะแยะมากมายค่ะ แม้กระทั่งตัวของเราเรายังควบคุมเราไม่ได้เลยการจะไปเปลี่ยนนิสัยคนอื่นบอกเลยว่ายากมาก ยากจนแทบที่จะพูดได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ แต่แต่ไม่อยากจะพูดให้หดหู่กันไปนะคะเรามีศักยภาพในการเปลี่ยนตัวเองจนกระทั่งทำให้คนข้างๆอยากเปลี่ยนตามอันนี้ต่างหากนะอันนี้ต่างหากที่เราจะต้องทำกันสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่มนุษย์เราอะค่ะมีความดีงามขึ้นครูยกตัวอย่างอย่างนี้ โอเค อันนี้นะคะครูได้ เขาเขาส่งมาให้ครูฟังนะคะครูไปสอนที่ แห่งหนึ่งครูขอไม่บอกว่าเป็นสถานที่ที่ไหนแล้วกันนะคะเขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อจุดๆจาก จุดๆมหาลัยนี้ที่ครูไปสอนมา ผมเพิ่งได้ฟังความรู้จากครูเงาะไปหมาดๆเมื่อพฤหัสและศุกร์ที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณครูเงาะมากๆนะครับเพราะผมได้ลองมาใช้ ได้ลองนำมาใช้จริงๆจากคนที่กำลังจะโกรธเขากลับมาฟังและเข้าใจเราจริงๆและที่สำคัญมากไปกว่านั้นบ้านผมเป็นบ้านที่คุยกันด้วยเสียงดังมาตลอดเสียงดังทะเลาะไม่มีใครฟังกันแต่อยากให้คนอื่นฟังเรามาโดยตลอดวันนี้ผมเลย วันนี้ผมเลยเอามาใช้กับคุณแม่ครับผมกับแม่ อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะวันนี้ผมเลยครับแม่ผมมาคุยกับผมอ๋อวันนี้เลยครับแล้วกันวันนี้เลยครับอ๋อเขาลืมว่า วันนี้เลยครับแม่ผมมาคุยกับผม และได้นำความรู้และผมได้นำความรู้ที่ผมพอจะทำได้ในตอนนั้นคือหนึ่งการยอมรับตัวเองก่อนที่จะเจอแม่ ถ้าแม่ว่าอะไรเราจะรับมันให้ได้และไม่หงุดหงิดและจะไม่ give up หรือยอมแพ้ในการฟังแม่และผมจะใช้เทคนิคการฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เรียนมา วันนี้เราได้คุยกันด้วยเหตุผลแม่กล้าที่จะพูดเหตุผลจริงๆโดยไม่มีอารมณ์เข้ามาร่วมจริงๆและวันนี้เราได้เข้าใจกันได้มากขึ้น ผมได้กอดแม่ผมรู้สึกว่าแม่ก็รู้สึกปลอดภัยอย่างที่ครูเงาะแนะนำจริงๆและตัวผมเองก็มีความสุขจริงๆอย่างที่ครูเงาะสอนจริงๆว่า ชีวิตชะตากรรมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจจริงๆครับขอบคุณครูเงาะมาก ถ้ามีโอกาสผมจะได้มาเจอครูเงาะโอเคว่ากันไป วันนี้ค่ะถ้าเราเคยบอกคนคนนึงว่าแม่เป็นคนไม่ฟัง แม่เป็นคนมีนิสัยใช้อารมณ์ เพราะอะไร เพราะเราอาจจะไม่รู้วิธีทำให้เขาได้ฟังจริงๆหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้ปรับจาก mindset ของเรา เพราะเรามีความกลัวเป็นเป็นตัวตั้งเป็นบาทฐานหรือเปล่า เพราะเรามีความกลัวเป็นตัวตั้งว่าพูดไปแม่ก็ไม่เข้าใจอ่านี่เรามีอคติจากตัวเราแล้วนะ อคติที่ปะหน้าเลยแม่พูดไงก็ไม่เข้าใจ หรือถ้าแม่ด่าอะไรมาไม่จริงเราไม่ยอมรับเราไม่เคยได้ฟังเขาจริงๆเลยว่าเขาพูดเนี่ยเขาต้องการอะไรเขาก็มีความกลัวอะไร เราไม่ได้ปรับที่เราพอเราไม่ได้ปรับที่เราปุ๊บมาแล้วพอแม่ด่าเราก็ด่ากลับปะทะกันคนละเสียงดังมาดังกลับไม่โกงถูกไหม มันก็จบด้วยการพังเจ็บด้วยกันทั้งคู่แต่พอวันหนึ่งที่เด็กคนหนึ่ง ตัดสินใจว่าเออหนึ่ง ศาสตร์แห่งการยอมรับอ่ะพูดแล้วมันมันเป็นศาสตร์นะไปพูดยอมรับ พูดง่ายทำยากนะอ่าแต่พอคนนี้เขาถูกฝึกโดยการเออลองยอมรับสิ อ่าลองสองลองฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีเทคนิคในเรื่องของการฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเขาฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บอ๋อเขาได้ยินสิ่งที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน นะฮะสิ่งนี้สำคัญมากริชาร์ดแบรนสันนะคะเป็นนักธุรกิจชื่อดังเจ้าของ Virgin พูดเลยเขาบอกเลยว่า ศาสตร์ communication ศาสตร์การสื่อสารเป็นศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของ leader ของผู้นำทั่วโลกเพราะมันจะไม่ได้สอนให้เราแค่พูดได้มันไม่ได้สอนให้เราแค่อ่านได้แต่มันสอนให้เราได้ยิน จริงๆว่าคนนี้เขาพูดด้วยความต้องการอะไรแต่เหนือกว่าการได้ยินคือให้เราได้ยินสิ่งที่คนคนนี้ไม่ได้พูด อันนี้สำคัญที่สุดของการสื่อสารได้ยินสิ่งที่เขาต้องการจากสิ่งที่เขาพูดและได้ยินความต้องการของเขาจากสิ่งที่เขาไม่ได้พูดนี่ต่างหากคือหัวใจของการสื่อสารทีนี้พอคนนี้พอไปได้ฟังจริงๆได้ยินจริงๆเกิดอะไรขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงแม่อ้าวแม่เป็นคนมีเหตุผลขึ้นมาซะงั้น เอาแม่เปลี่ยนนิสัยเหรอเปล่าค่ะ นิสัยดีๆของมนุษย์ทุกคนอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่เขารอใครสักคนจะมาเห็นในตัวของเขา ซึ่งการที่เราจะไปเห็นได้เราต้องปรับจาก mindset ของเราก่อนบางคนบอกแล้วทำไมเขาไม่เห็นในของหนู เราต้องการผลลัพธ์อะไรเราต้องการผลลัพธ์การคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมเขามีโอกาสได้เรียนเหมือนเราหรือเปล่าเขามีโอกาสได้รู้ในทักษะแบบนี้เหมือนเราหรือเปล่า นะเราไม่ได้ต้องการแข่งกันว่าใครจะเป็นคนเห็นก่อนเห็นหลังใครจะเป็นผู้ชนะแต่เราต้องการปลายทางคือความสุขไม่ใช่หรือฉะนั้นถ้าเขาไม่มีโอกาสเห็นวันนี้เราเห็นได้ก่อนไหมอ่าที่เราจะมีความสุขเหมือนเหมือนเราจะว่ายน้ำให้ถึงฝั่งอะความต้องการของเราคือเราต้องการว่ายน้ำให้ถึงฝั่ง เราก็คือแค่ไปเรียนมาว่ายว่ายว่ายตีขาเราไม่มานั่งคิดหรอกว่าทำไมต้องทำไมต้องไปเรียนอ่ะหรือทำไมมือตีแล้วทำไมขาขาอยู่เฉยไม่ได้เหรอทำไมมือต้องตีก่อนเราไม่มานั่งถามอะไรแบบนี้ค่ะเพราะปลายทางของเราคือต้องถึงฝั่ง นั้นถ้าเราทำอะไร แบบที่เห็นปลายทางจริงมันจะจบเลย พอคนคนนึงเปลี่ยนอีกคนนึงจะเปลี่ยนหมดเพราะบนความเชื่อที่ครูบอกว่ามนุษย์ทุกคนปรารถนาเป็นคนดีปรารถนาที่จะได้รับความรักและความเข้าใจเหมือนกันเราต้องการอย่างไรเขาต้องการอย่างนั้นหากเราปรับในตัวเองได้ทุกคนปรับได้หมดนะนี่คือเบื้องต้นที่ครูอยากจะบอก ทีนี้อันต่อมานะในทฤษฎีต่อมาในการปรับเปลี่ยนคนอื่น สมมติว่ามีนิสัยบางนิสัย ที่เราอยากให้เขาเปลี่ยนเช่น เเขาเป็นคนไม่ชอบฟังเรา นะเวลาเราพูดเขาชอบแบบไม่ฟังเราไปทำอย่างอื่นพูดแล้วไม่ใส่ใจนะคะเราจะทำยังไงให้เขาเปลี่ยนข้อที่หนึ่งเราอย่าบอกว่าเขามีนิสัยอย่างนั้นอย่าไประบุว่าเขามีนิสัยเขาอาจจะเคยฟังเราแต่มันก็มีบางช่วงที่เขาไม่ฟังเรา พอเราไปบอกว่าเธอเป็นคนแบบนี้นะกำแพงขึ้นเลย ไม่มีทางเปลี่ยนใครได้เลยด้วยการกล่าวโทษนะคะนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเขาจริงๆเขาไม่ฟังเรานะขณะนี้สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรคุณอาจจะใช้เป็นการขอร้องหรือขอความช่วยเหลือนะเช่นอาจจะบอกเขาบอกว่าเนี่ย ตัวเธอตัวเธอ เราอ่ะอันนี้มันเป็นเป็นอิชชูของเราเองนะเรารู้สึกว่าคืออันนี้ไม่เกี่ยวกับเธอเลยนะ แล้วเรารู้ด้วยว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ สังเกตว่าคำเหล่านี้ที่ครูบอกคือครูปกป้องเขาก่อน ปกป้องผ่านความคำเอ่อคำพูดที่เชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเรา ซึ่งมันเราไม่ได้เฟกนะคุณคิดว่าการที่เขาไม่ฟังเราเขาตั้งใจทำร้ายเราเหรอ ถูกไหมคะฉะนั้นบางทีเราอะ ไป ตั้งป้อมของเราเองเวลาที่คุณจะไปเปลี่ยนใครคุณไปบอกเขาเลยบอกว่าเนี่ยเรารู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเลยนะเราขอให้เธอช่วยหน่อยได้ไหมคืออันนี้มันเป็นปัญหาของเรานะเวลาที่เราอะอยากจะเราพูดอะไรเราชอบให้คนฟังเราไม่ได้เป็นกับเธอคนเดียวนะกับแม่กับเมื่อบางทีเราก็ชอบน้อยใจเรื่องนี้นั้นถ้าเกิดพอเป็นแบบนี้เราเลยอยากขอให้เธอช่วยเราหน่อยช่วยฟังเราหน่อยได้ไหมจะได้แบบทุกอย่างมันจะได้มีความสุขกันเวลาคุยกันหรือถ้าเกิดเธอกำลังยุ่งให้เธอบอกกับฉันหน่อยได้ไหมว่าขอหนึ่งนาทีนะขอสองนาทีนะเดี๋ยวกลับมาอย่างน้อยสื่อสารกับฉันหน่อยอ่ะในกรณีที่เราอยากให้ใครสื่อสารสมมติวันนี้แฟนเราเป็นคนไม่ค่อยพูดความรู้สึกอ่ะเราอย่าไปบอกเธอเป็นคนไม่พูดไม่เอาเราจะบอกเลยนะว่า ตัวเธอให้เราพาเขาไปให้เห็นเป้าหมายก่อน ในอารมณ์ดีๆนะเราคุยกับเขาเธอเธอ ฉันน่ะอยากเห็นเราอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอยากเห็นเราใช้ชีวิตด้วยกันจนแก่เฒ่าเธออยากเหมือนกันไหม อยากดิเออดีดีดีทีเนี้ยเราอ่ะอยากจะ มาขอความช่วยเหลือจากเธอเห็นไหมคะขอความช่วยเหลือนะเราไม่ได้มาขอมาสั่งหรือมาด่า บางครั้งฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจนะที่เธอ ผู้ชายอะเนาะเวลาที่แบบมีอะไรในหัวมันแบบถ่ายทอดออกมาไม่เป็นหรืออะไรก็ตามอะบางทีมันเลยทำให้เราไม่รู้ว่าเธอรู้สึกอะไรแล้วบางทีก็ เธออาจจะรู้สึกอย่างนี้ฉันรู้สึกงั้นมันคิดกันในหัวเอาอย่างนี้ไหมต่อไปเนี้ย บ้านของเราเรามาช่วยกันเวลาใครมีอะไรปุ๊บเราอาจจะ มานั่งคุยกันแล้วก็บอกว่าเออเธอคิดยังไงเธอรู้สึกยังไงแบบนี้ดีไหมนะนั้นพอไปแบบที่เราอ่ะไม่ไปแอทแทกเขาเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าแล้วก็กล้าที่จะพูดสำคัญที่สุดคือการทำให้เขารู้สึกว่าเขามีค่า ไม่ใช่วันๆเราไปนั่งเปลี่ยนเขาคนที่ถูกเปลี่ยนเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีค่าฉะนั้นข้อดีของเขามีอะไรชมเลี้ยงไว้เลยเอ้ยเธอมีข้อดีเรื่องนี้นะเธอมีข้อดีเรื่องนี้นะระหว่างวันเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขามีค่าการขอร้องเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นเรื่องเล็กที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาช่วยเราได้นั่นคือการเปลี่ยนนิสัยที่เกิดจากการเปลี่ยนจากตัวของเราก่อนแล้วเปิดโอกาสให้เขาได้เป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ